มันค่อนข้างที่ต่อเนื่องกับฟุตบอลโลกนักเตะเนี่ยหลายๆคนก็ต้องเป็นกำลังหลักในบอลโลก อาจจะมีอาการบาดเจ็บได้นะฮะเพราะพม่ากับเวียดนามเขาน่าจะใส่มาเต็มที่แน่นอน
ค่ะ ก็ถ้าเรายิ่งกังวลว่าเราจะต้องกลัวว่าเราจะเจ็บ <laughs> มันก็มีโอกาสเสี่ยงเยอะก็คิดก็ก็คิดก็บอกเด็กไว้ว่าก็คือถือว่าเป็นเกม มันเป็นแค่เกมเกมหนึ่งนะคะที่เราจะต้องเล่นกันแล้วก็ทุก ทุกรายการหรือว่าทุกทัวร์นาเมนต์ที่เราลงไปในสนามคือเราต้องเตรียมที่นั่นคือเป็นการป้องกันการบาดเจ็บที่ดีที่สุดถ้าเรามัวแต่กลัวว่าเดี๋ยวจะเจ็บเดี๋ยวจะเจ็บมันก็คงจะเจ็บจริงๆแล้ว
ก่อนจะแบโผนักเตะ
ค่ะ
ยี่สิบสาม
ค่ะ
คนไปไปชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย แกนหลักเนี่ยมีใครพอจะเป็นเอเชียนคัพ ทั้งชุดเลยไหมหรือว่ามีแข้งดาวรุ่งเนี่ยหลุดลอดเข้ามา
ค่ะตอนนี้ก็ถือว่าส่วนใหญ่นะคะก็ถือว่ายังคงเป็นแกนหลักที่รับใช้ชาติมาตลอดเวลาอยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ ผู้เล่นหน้าใหม่สักสองสามคนนะคะที่ในช่วงระหว่างฝึกซ้อมก็สามารถทำหน้าที่ได้ดี